Rose Thiyada พาทุกคนมาชมฟาร์มเลี้ยงปลาขนาดใหญ่ที่มหาวิทยาลัยแม่โจ้ฟาร์มนี้มีมูลค่าถึง 22 ล้านบาทกันเลยทีเดียว ข้างในคือแบบว่าใหญ่มากทุกอย่างอลังมากเวอร์
อันนี้อาจารย์บุญคงมาจากประเทศลาวเรียนปริญญาโท คณบดีให้ดูแลระบบทางฟาร์ม
เป็นฟาร์มขนาดใหญ่เลยนะคะ ที่เลี้ยงปลาอยู่ 3-4 ชนิด ที่รู้แน่นอนก็คือเลี้ยงปลานิลและปลากระพงค่ะ
ต้องศึกษาที่นี่ ถามว่าเห็นด้วยไหมไม่เห็นด้วยแต่คือหน้าที่อาจารย์ไม่น่ารักเลย